สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP ที่ 55 นะคะ ส่งท้ายเดือนกันยายนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ หากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหน แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 097-9866621 นะคะ ชื่นชอบองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะพี่ อันนี้เป็นการลงคลิปนะคะ ไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะ ค่ะพระทุกองค์นะคะ ในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ 300 บาทรวมส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 60 บาทครั้งเดียวนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 60 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะ พี่ปิดจริงนะคะ ไม่ปิดเล่นกันนะคะ ค่ะเรามาเริ่มที่องค์แรกเลยค่ะ องค์แรกนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆองค์ที่หนึ่งนะคะ วันนี้ฝนตกฟ้าเลยมืดๆนะคะ ดูอึมครึมหน่อยไม่รู้ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่สองในกรอบนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 ค่ะหลวงปู่สุขนะคะ องค์ที่3นะคะ ต่อไปองค์ที่4นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ใหญ่นะคะ ด้านหน้าเขียนว่าโคกยายหอม ด้านหลังเขียนหลวงพ่อเงิน พ.ศ. 2506 นะคะ วัดดอนยายหอม ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4 ต่อไปองค์ที่5เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ในกรอบใสนะคะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ องค์ที่5นะคะ ต่อไปองค์ที่6 องค์ที่6เขียนว่าพระอธิการโต๊ะ พระอธิการโต๊ะนะคะ นี่นะคะเขียนว่าพระอธิการโต๊ะใช่ไหม ถ้าพูดผิดไปขออภัยนะคะพี่ๆ วัดท่อเจริญธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะ องค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7พระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ เป็นพระปิดตาในกรอบนะคะ ค่ะพระในกรอบ พระปิดตาในกรอบนะคะ องค์ที่8นะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่9 องค์ที่9พระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกที่ได้มานมัสการ รถเมืองพิษณุโลกเหรอ <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ นมัสการเมืองพิษณุโลก อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้ องค์ที่9นะคะ องค์ที่9 ต่อไปองค์ที่10 พระปิดตา พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ นี่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์ที่10นะคะ องค์นี้ ต่อไปองค์ที่11เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12หลวงพ่อปานนะคะ ค่ะหลวงพ่อปานองค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13เป็นรูปสิงห์นะคะ ค่ะสิงห์นะคะ สิงห์ องค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆพระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15พระสมเด็จนะคะ องค์ที่15ค่ะองค์นี้องค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16เขียนว่าพระครูไพโรจน์นะคะ ด้านหลังเขียนว่ารวยรุ่งเรืองนะคะ ค่ะพระครูไพโรจน์องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังเป็นเว้าๆแบบนี้นะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้องค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ พระไม่ทราบที่นะคะ มีความหนักนะคะพี่ๆองค์นี้ ค่ะพระไม่ทราบที่องค์นี้เป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20เป็นเต่านะคะพี่ๆเป็นรูปเต่าสี่เหลี่ยมนะคะ เต่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังจะเว้าลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ต่ำไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่20นะคะ ต่อไปหลวงปู่ศรีวัดประดู่ฉิม เอ๊ะ พูดผิดค่ะ ขออภัย หลวงปู่ศรีค่ะ เขียนว่ารุ่นหนึ่งเหรียญมหาลาภนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาค ค่ะหลวงปู่ศรีองค์นี้องค์ที่21นะคะ ต่อไปองค์ที่22เขียนว่าพระพุทธไตรยรัตน์ นายกนะคะ เขียนว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่22นะคะ ต่อไปองค์ที่23หลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงองค์ที่23นะคะ ต่อไปองค์ที่24หลวงพ่อเงินนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินอายุ6รอบนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินองค์ที่24นะคะ ต่อไปองค์ที่25หลวงพ่อเปิ่นนะคะ รุ่นพิเศษ เขียนด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2519 นะคะ ค่ะหลวงพ่อเปิ่นองค์ที่25นะคะ ต่อไปองค์ที่26เป็นเสือในกรอบใสนะคะพี่ๆ ด้านหลังเหมือนเขียนว่าเสือหลวงพ่อปานเนาะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ นี่นะคะด้านหลัง ค่าเสือองค์นี้นะคะ องค์ที่26นะคะ ต่อไปองค์ที่27หลวงปู่ศรีอายุยืน ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2517 นะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ องค์ที่27นะคะ ต่อไปองค์ที่28ที่ระลึกอายุครบ8รอบนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมไตรมาส18นะคะ ค่ะองค์นี้นะคะ องค์ที่ 28 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 29 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่ 29 นะคะ พระพุทธชินราช ค่ะต่อไปเดี๋ยวจะมีพระที่หลุดจองมาให้พี่ๆรับชมนะคะ จะมีหลวงพ่อจงนะคะ องค์นี้ อันนี้พระที่หลุดจองนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ถ้าใครอยากชื่นชอบพระที่หลุดจองก็เขียนว่าพระที่หลุดจองนะคะ องค์ที่ 1ก็คือ หลวงพ่อจงนะคะ รุ่นกันภัยองค์นี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็มีพระปิดตาองค์นี้นะคะ ที่หลุดจอง องค์ที่2หลุดจององค์ที่2ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ต่อไปหลุดจององค์ที่3จะเป็นองค์นี้ นะคะ ต่อไปหลุดจององค์ที่4จะเป็นหลวงพ่อทองสุข พระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ ขอดูรูปได้นะคะ ต่อไปหลุดจององค์ที่5หลวงพ่อเงินในกรอบนะคะ หลวงพ่อเงิน นะคะ วัดดอนยายหอมในกรอบนะคะ องค์ที่5ของหลุดจององค์ที่5ต่อไปหลุดจององค์ที่6จะเป็นพระไม่ทราบที่องค์นี้ นี่นะคะหลุดจององค์ที่6ต่อไปหลุดจององค์ที่7หลุดจององค์ที่7เป็น หลวงพ่อคงนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อคงองค์นี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่ๆหากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ300 บาทส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม 60 บาท หลายองค์ก็ไม่ได้ หลายองค์ก็บวกเพิ่มแค่ 60 บาทนะคะ ค่ะ ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะพี่ๆเจอกัน EP ต่อไปวัน อาทิตย์นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ